สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกันโหนกนะครับในหัวข้อที่ว่าล้อ Flow-forming นะครับในขอบ สิบห้า นะครับพื้นฐานวันนี้จะพูดแต่ขอบ สิบห้า ก่อนเลยละกันว่ามันมีล้ออะไรบ้างนะครับและมันมีล้อหน้าตาประมาณไหนบ้างนะครับและทุกคนจะได้รู้ว่าไอ้คำว่า Flow-forming เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็ต้องบอกก่อนแหละว่า คลิปนี้นะครับเป็นคลิปรีวิวส่วน บุคคลของผมนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ความชอบส่วนตัวนะครับในการเลือกล้อคุณเลือกล้อตามความชอบด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเรื่องล้อล้อแม็กลูกค้าเท่าไหร่นะครับเพราะผมเคยบอกทุกท่านแล้วว่า เวลาคุณจะซื้อล้อเนี่ยนะครับคุณควรจะโฟกัสเรื่องของหน้าตา และสีรถสีล้อควร matching กันนะครับเพราะว่าผมเคยเนี่ยประสบการณ์ตรงเลยครับเคยแนะนำลูกค้าเออวันต่อมาลูกค้ามาเทิร์นโดนด่าไปด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยจะอินกับการที่เหมือนกับว่าต้องมาบังคับให้ลูกค้าเลือกล้อลายนี้ลายนี้ลายนี้นะครับฉะนั้นขอเป็นการบ้านให้ทุกคนเลยนะครับว่ามาที่ P สองพันสิบสาม นะครับสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเลือกด้วยตัวเองนะครับผมแค่ไกด์ได้ได้คือเรื่องของ ล้อแม็ก นะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกก่อนเลยว่าล้อที่ทุกคนกำลังอินกันในตลาดเนี่ยเขาจะมีชื่อล้อที่มีว่าเฮ้ยเขามีชื่อล้อที่มีกรรมวิธีการผลิตที่เรียกว่า Flow-forming นะครับ Flow-forming เนี่ยนะครับก็มีมาในประเทศไทยแบบนานมากๆแล้วนะครับแต่เมื่อมาไม่กี่ปีนี้นะครับได้การตอบรับอย่างสูงเพราะว่าเป็นล้อที่ค่อนข้างจะเหนียวนะครับและเป็นล้อที่น้ำหนักที่มีค่อนข้างจะเบาแต่ละบริษัทนะครับก็ออกแบบมาแตกต่างกันนะครับราคาขายก็แตกต่างกันนะครับวันนี้ผมก็จะบอกถึงราคาพื้นฐานนะครับแล้วก็ ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดเสมอว่าราคาที่ผมแจ้งจะเป็นราคาล้อเปล่านะครับฉะนั้นทุกคนไม่ต้องถามผมนะว่า หมื่นสี่พัน เนี่ยล้อพร้อมยางหรือเปล่านะครับรบกวนฟังคลิปกันนิดนึงนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องบอกก่อนแหละว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับล้อที่เป็นล้อ Flow-forming เนี่ยนะครับที่ขายดีมากที่สุดในร้านเนี่ยแน่นอนครับต้องยอมให้พี่เขาเลยคือล้อ เอ็น เค Performance นะครับล้อ เอ็น เค Performance เนี่ยนะครับก็มีออกมาแบบเยอะนะครับส่วนใหญ่ล้อ เอ็น เค Performance เนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นล้อแฟชั่นซะส่วนใหญ่ นะครับล้อแฟชั่นฮอตฮิตแน่นอนครับหนึ่ง ซี อี ยี่สิบแปด ของ เอ็น เค นะ เอ็น เค ก็จะมีสีน้ำตาลไหมมีสีเทา มีสี ดำไปเทาน้ำตาลไหม เอ่อ กันเงากันด้านกันด้านกันเงาอะไรประมาณนี้ผมคร่าวๆแล้วกันนะเดี๋ยวแต่ไม่ทันนะครับอันที่สองเอ่อจะเป็นล้อที่มีชื่อว่า เอ่อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น เนี่ยก็จะมีตัวสี blue นะครับเขาเรียกว่าสีเอ้ยไม่ใช่สี blue จะ blue ทำไมวะเนี่ยติด blue เหลือเกินนะครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น เนี่ยนะครับก็จะมีล้อสีไททันนะครับ ที เอส Titan นะครับ เอ็น เค Dark เอ็น เค ดี จี เอ็ม เอ็น เค บี เอ็ม ซี หรือ Black Chromium นะครับต่อมานะครับรายที่สามของ เอ็น เค Performance ก็คือรายที่มีชื่อว่า อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ อาร์ พี เอฟ วัน มันก็มีสีเหมือนกันคือคือจะบอกว่าสีเนี่ยแต่ละบริษัทมันก็เหมือนกันละกันเนาะจะได้ไม่ต้องพูดหลายรอบนะครับ อาร์ พี เอฟ วัน ก็จะมีเทาดำกัน Black Chrome เหมือนกันนะครับต่อมาเนี่ยลายต่อมาก็จะเป็นลายที่มีชื่อว่า เอส วัน นะครับ เอส วัน เนี่ยก็จะเป็นล้อที่มีสีแดงมีสีดำมีสีเทาแล้วก็เป็นขอบสีเงาๆนะครับหลายๆท่านก็ชอบที่มันเป็นล้อเป็น offset ใครที่หล่อเตี้ยมากๆก็จะชอบล้อลายนี้นะครับ เอส วัน ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าสนใจนะถ้าใครเป็นคนชอบล้อโหลดเตี้ยๆลายต่อมาเมื่อกี้ ไอ เอ สามสิบ ก็ลืมไปเลยครับแม่งมี ซี อี ยี่สิบแปด ซี ยี่สิบแปด เอ็น เนี่ยก็มีสี ดี จี เอ็ม นะครับสี Formula นะครับที่เป็นสีเงินก๊อตนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีบรอนซ์ก็คือสีน้ำตาลไหม้นะครับแล้วต่อมาอีกลายหนึ่งก็คือที่มีชื่อว่าลาย Spoon นะครับ Spoon ก็คือตัวแบทอ่า diamond นะครับที่เขาเรียกกันก็คือห้าก้าน Spoon นะครับ Spoon ก็มีสีขาวสีเทาสีดำนะครับผมต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับว่าล้อ เอ็น เค Performance ทุกตัวราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็ฝาล้อนะครับยกตัวอย่างเช่น ซี อี อาร์ อี สองรายนี้นะครับจะมีค่าฝาล้อถ้าใครต้องการฝาสแตนเลสราคา หนึ่งพัน บาทนะครับรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับฉะนั้นในคลิปนี้แจ้งแล้วนะครับว่าราคาล้อเปล่าๆราคานี้นะครับคุณอยากชอบตัวไหนก็ลองดูกันละกันส่วนใหญ่ที่ร้านผมเองเนี่ยก็จะเดี๋ยวไปแป๊บนึงไปเรื่องต่อไปดีกว่าต่อมานะครับบริษัทต่อมาที่เข้ามาในตลาดร้านเราก็คือล้อที่มีชื่อว่าบริษัท Auto Option ละกัน Auto Option เนี่ยก็จะมีล้อคล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นล้อแฟชั่นเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีล้อลายที่ชื่อว่า ที อี สามสิบเจ็ด อาร์ อี สามสิบ นะครับแล้วก็มี West Sport ลายใหม่ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับฉะนั้นเนี่ยคุณจำไว้เลยนะครับว่า P สองพันสิบสาม เนี่ยจะเก็บล้อให้ลายไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นอันนี้พูดตรงๆนะครับ คือผมเนี่ยจะตั้งราคาล้อที่เท่ากันก็คือล้อ full form ขายแม่งราคาเนี้ยนะครับใครใครบริษัทไหนชอบ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ก็ไปซื้อบริษัทนี้ชอบ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ก็ไปซื้อบริษัทนี้เพราะผมมองว่า ผมอยากให้ทุกคนไม่สับสนนะครับฉะนั้นถ้า หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ก็ไปดู Auto หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ก็ไปดู เอ็น เค ทำแบบนี้ดีกว่านะครับตัวผมเองนะ ไอ สามสิบ ผมก็จะแยกเลยผมทำ เอ็น เค อะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนั้นอันนี้แชร์ให้ฟังก่อนนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับส่วนที่สามสิบเจ็ดของขอบสิบห้าเนี่ย เอ็น เค เอ้ยไม่ใช่ Auto Option เนี่ย เอ โอ ดับเบิลยู เนี่ยนะครับก็จะมีก้านโค้งแล้วก็จะมีก้านตรงนะจ๊ะฉะนั้นใครชอบตัวไหนก็ลองปรึกษาที่ร้านดูก่อนนะครับต่อมาแบรนด์ที่สาม แบรนด์ที่สามเนี่ยผมขออนุญาตยกจำเลยให้เป็นของแบรนด์ Lenso Wheel นะครับหลายๆคนก็จะบอกว่า Lenso เนี่ยมันมี full form เนี่ยพี่นก มีครับทุกคนจำไว้นะครับ Lenso เวลาขายล้อเนี่ยมันจะแบบเป็นตระกูลนะครับมันก็จะชื่ออะไรกูนามสกุล Lenso นะชื่อนำหน้ากูชื่อว่า Venom นะครับอย่าง Venom Zero เนี่ยก็จะเป็นล้อที่แม่งเบาจัดๆนะครับและลงสนามได้เบรกดีทนความร้อนและล้อแม่งมีโครงสร้างที่ดีคือ Lenso พอเป็น full form เนี่ยราคาจะสูงชุดหนึ่งก็ประมาณ วงหนึ่งประมาณ สี่พัน สี่สี่ก็สิบหกนะครับ Lenso เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ลายนะครับยกตัวอย่างเช่น Venom Zero นะครับแล้วก็ตัว ดี วัน เอส เอฟ จำไว้นะครับทุกคนคำว่า ดี วัน เอส เอฟ เนี่ยนะครับจะเป็น full form แต่ถ้าเป็น ดี วัน อาร์ เอส จะเป็นล้อธรรมดา แยกกันนะ นะครับฉะนั้นราคาก็จะตกอยู่ประมาณนี้ Lenso หมื่นหกพัน นะครับประมาณนี้ Lenso จะมีฝาให้ในชุด ต่อมาบริษัทต่อมาเนี่ยจะเป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Advanti นะครับ Advanti เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นล้อที่อยู่ในเครือข่ายนะครับของบริษัทที่ชื่อว่า Enkei นะครับ Enkei เนี่ยจะเป็นแบ่งเป็นสองฝั่งที่เคยเล่าให้ฟังคือมี Enkei ธรรมดากับ Enkei Tuning คราวนี้ Flow Forming ของ Advanti ก็คือโรงงานของ Enkei ตัว Tuning นะครับฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีการผลิตคือ คือล้อ Flow Form เนี่ยนะครับที่ต่างประเทศหรือว่า ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากๆนะครับไม่ได้มีแค่หนึ่งปัจจุบันที่เราแม่งเพิ่งมาอยู่กันนะครับฉะนั้นถามว่า Advanti เนี่ยมีล้อเยอะไหมบอกเลยว่าลายไม่เยอะนะครับแต่หลายๆท่านนะเคยมาเจอ Advanti ที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเบรดนะอย่างตัวเอ่อเจ็ดหนึ่งเก้านะครับเจ็ดเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีหน้าตาแบบเอ่อเจ็ดก้านแปดก้านอะไรอย่างนี้แล้วก็มีตัวสิบห้าก้านด้วยนะครับต้องบอกก่อนนะครับใครที่ซื้อล้อที่มีชื่อว่าแบรนด์ Advanti นะครับ Advanti ทุกตัวเป็นล้อ Flow Form ทั้งหมด นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกข้อเสนอหนึ่งที่ฝากไว้ทุกคนหน่อยละกันอีกบริษัทหนึ่งนะครับก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า K-Speed นะครับบริษัทนี้ก็จะมีล้อเอ่อมานานแล้วนะครับส่วนใหญ่ตัวนี้ที่ผมนำเข้ามาเนี่ยจะเป็นล้อที่มีชื่อว่า บี บี เอส เอฟ ไอ อาร์ นะครับ บี บี เอส เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยก็คือหน้าตาเป็น บี บี เอส ก้านห้าก้านคู่นะครับแล้วก็เป็นเขากวางสำหรับคนชอบสายมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อยแล้วก็เป็นล้อเบานะครับน้ำหนักล้อเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าใกล้เคียงกันหมดนะคือถ้าเป็น Flow Form อะอย่างตัว K-Speed จะมีแค่ตัวเดียวก็คือเป็นล้อที่มีชื่อว่า บี บี เอส เอฟ ไอ อาร์ นะครับล้อก็จะมีหลายสีมีดำขอบกุ้นในสีเงินดำกอดกุ้นในสีแดงนะครับสี silver กุ้นสีเงินนะครับแล้วก็มีสีเทาด้วยนะครับล้อมันก็จะมีประมาณห้าสีนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณชอบตัวไหนคือผมบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยขายล้อ Flow Form ในราคาเท่ากันนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทส่วนถ้าบริษัทไหนมีการ add on add on ก็คือการเพิ่ม ฝาหรืออะไรเงี้ยก็ตามที่บริษัทแม่งกำหนดละกันจะได้เข้าใจตรงกันฉะนั้นถ้าคุณมาที่ร้านเราในมูลค่าเงิน สองหมื่น บาทนะครับคุณจะได้ล้อกลับบ้านเป็นล้อที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับยางที่ร้านผมเริ่มต้นชุดละ หกพัน บาทพูดเลยละกันนะครับยางแพงที่สุดในร้านผมเนี่ยชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับไม่น่าจะมียางอะไรที่แพงกว่านี้ในวันนี้นะครับยกเว้นพวก อาร์ วัน อาร์ เอ ดี ศูนย์ แปด ตัวนี้ไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นตลาด street use อยู่แล้วนะครับผมก็ ลองเอาไปคิดดูละกันว่าวันนี้คุณสนใจล้อ Flow Form จริงๆหรือเปล่านะครับและล้อ Flow Form แต่ละตัวที่มันอยู่ในตลาดที่ผมมีเนี่ยหรือว่าใครไปโดนปิ๊งมาจากร้านอื่นหรือชอบตัวไหนก็ลอง inbox มาถามนะครับคราวนี้ผมขอชี้แจงนิดนึงนะครับใครที่คือการตอบ Facebook ของที่ร้านเนี่ยมันมีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube นะครับทางร้านเราพยายามจะปรับเปลี่ยนให้มันตอบสนองได้เร็วที่สุดส่วนถ้าท่านไหนเนี่ยนะครับมีการสงสัยเรื่องสถานที่นะครับหรือว่าสงสัยเรื่องของรายละเอียดนะครับสามารถโทรติดต่อเบอร์ตรงได้ที่ ศูนย์ แป หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หก หก สาม เก้า นะครับผมแล้วก็ร้านผมก็ฝากร้านหน่อยมีสองสาขานะครับสาขาแรกสาขาติวานนท์สาขาสองสาขาบางใหญ่นะครับสะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นและสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทางเพจ P2013 หรือ ไลน์ แอดตัว แอท พี สองศูนย์หนึ่งสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับหมื่น subscribe นะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปของผมนะครับและร้านผมเป็นแนวทางที่ดีในการแต่งรถฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ